สไลด์มาค่ะไม่ต้องเดิน
ไม่มีรู
ปิดแล้วลูกปิดแล้ว
สไลด์มา
เดี๋ยว เดี๋ยวก็ไปบ้านก็สไลด์บ้าน
สไลด์กับพื้นเนี่ย
สไลด์พื้น
นั่งลงค่ะนั่งลง
ไม่เป็นไรค่ะเก่ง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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก่ ง โอ้ย เปียกหมดแล้ว
ถูตัว
มองหาเครื่องบิน
ขอบคุณค่ะ Thank you so much ชุกรอน Merci спасибо
โอ้โหตบมือเหรอคะ
พวกเขาจะเป็นสังคมค่ะเป็นสารอุ่นในลูกลมหายใจได้ต่อนะคะฉะนั้นในความรู้สึกหนึ่งอย่างเราค่ะวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะ รู้สึกร้อนเหมือนกันค่ะ ขอไปผ่อนคลายความร้อนสักนิดหนึ่งนะคะ
ยิ้มได้ไหม ขอพลังหน่อย
ได้จ้ะ